ตัวอย่างโจทย์เด็ด บทแรงและกฎการเคลื่อนที่ ฟิสิกส์ม สี่ โจทย์ข้อนี้พี่ลูกตาลว่าถ้าใครไม่เคยเจอมาก่อน อาจจะไปกันไม่เป็นเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดใครเจอพี่ลูกตาลแล้ว รับรองง่ายจิบจิบมาเรามาดูกันว่าข้อนี้น่าสนใจยังไง เขาบอกว่าชายคนหนึ่งมวล สี่สิบ กิโลกรัมขณะอ่านโจทย์ อย่าลืมทดตัวแปรไปเลยนะ มวล สี่สิบ กิโลกรัมก็คือตัว M ถูกไหม เขาบอกว่ายืนอยู่บนตาชั่งนะชายคนนี้ยืนอยู่บนตาชั่ง ซึ่งวางบนล้อเลื่อน <gasps> เอาตาชั่งไปวางบนล้อเลื่อนจ้า แล้วล้อเลื่อนตัวนี้กำลังเคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียง หาสรรหากันทำจริงกำลังเคลื่อนที่ลงนะ ลงมาตามพื้นเอียงตามรูปที่พี่ให้นี้เลย เขาบอกว่าพื้นเอียงนี้ทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับ จงหาน้ำหนักของชายคนนี้ที่อ่านได้จากตาชั่ง ถ้าความเร่งในแนวพื้นเอียงเท่ากับ สาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง สิ่งที่โจทย์ถามคือให้หาน้ำหนักของชายคนนี้ที่อ่านได้จากตาชั่ง ขั้นแรกก่อนที่เราจะเริ่มทำโจทย์ ตกลงให้หาน้ำหนัก หรือให้หาค่าที่อ่านได้จากตาชั่ง แน่นอนมันคือค่าที่อ่านได้จากตาชั่ง ซึ่งเป็นตาชั่งที่ใช้วัดน้ำหนักของชายคนนี้ ถ้าน้องๆผิดประเด็นหนึ่งละ คิดว่าโจทย์เขียนว่าจงหาน้ำหนักของชายคนนี้ โจทย์ให้มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามวล สี่สิบ กิโลกรัม W ซึ่งก็คือน้ำหนักเท่ากับ เอ็ม จี สี่สิบ คูณ G ค่า สิบ ได้เป็น สี่ร้อย นิวตัน ตอบได้เลย ไม่ใช่ละ ถูกไหม แปลว่าปกติชายคนนี้เนี่ยมีมวล สี่สิบ กิโลกรัม มีน้ำหนัก W เท่ากับ เอ็ม จี ถ้าเราใช้สูตรนี้ในการคำนวณ เราจะได้น้ำหนักของชายคนนี้ในสภาวะปกติ แต่ตอนนี้เขามีการเคลื่อนที่บนพื้นเอียง แล้วค่อยไปดูผลจากการเคลื่อนที่ว่าตาชั่งจะอ่านค่าน้ำหนักได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่ ถูกไหมอ่ะ คราวนี้เรารู้อยู่แล้วว่าในบทแรงและกฎการเคลื่อนที่น้องๆเรียนกันมาแล้วว่า เมื่อมีการเคลื่อนที่ของวัตถุ อย่างเช่นคนนี้ที่ยืนอยู่บนตาชั่งแล้วเคลื่อนที่ไป ค่าน้ำหนักที่อ่านได้บนตาชั่งจะไม่เท่ากันกับที่เขายืนและก็ชั่งบนตาชั่งธรรมดา ถูกปะ เอาแล้วทำยังไงอะพี่ ตาย ผ่านดีไหม ไม่ดี ไม่ดี ข้อนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้น มา เราลองมาพูดกัน เขาบอกว่าให้ความเร่งในแนวพื้นเอียง แนวพื้นเอียงนะ เท่ากับ สาม เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง พี่ก็เขียนเวกเตอร์ความเร่ง อย่าลืมโจทย์บอกว่าเคลื่อนที่ลง กรุณาใส่เวกเตอร์ชี้ลง โอเค A เท่ากับ สาม นะ ตัวนี้ก็คือค่าความเร่งที่เขาให้มา แล้วไงต่อ เรามาพิจารณา เอ๊ะ ค่าที่อ่านได้จากตาชั่ง มันคืออะไร อ่า สรุปว่าโจทย์ให้หาค่าที่อ่านได้จากตาชั่ง ซึ่งเป็นค่าของน้ำหนักอ่ะพี่เขียนให้ด้วยน้ำหนัก แต่ไม่ใช่ ดับเบิลยู เท่ากับ เอ็ม จี ค่าที่อ่านได้จากตาชั่งคือค่าแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก จากการที่คนนั้นไปยืนสัมผัสกับตาชั่งและกดลงสู่ตาชั่ง ตาชั่งจะอ่านค่าได้เป็นค่าแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก เอ๊ะ สัญลักษณ์ของแรงปฏิกิริยาตั้งฉากตัว N ไหม เราต้องการหาค่า N ขั้นแรกน้องๆ เขียนเวกเตอร์ของแรงปฏิกิริยาตั้งฉากได้หรือยัง อ่า มาดู แรงปฏิกิริยาตั้งฉากต้องดูจากผิวสัมผัสว่ามันสัมผัสกันที่ตรงไหนถูกไหม ตอนนี้วัตถุของเราคือคน นี่พี่ไฮไลท์ตรงนี้คือคน เป็นวัตถุที่เรากำลังพิจารณา มีแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก คนคนนี้ยืนอยู่บนตาชั่ง แนวของการสัมผัสอยู่ตามเส้นนี้ แรงปฏิกิริยาตั้งฉาก N พี่ลูกตาลสอนแล้ว ให้ลากจากผิวสัมผัสไปหาใจกลางของวัตถุ ซึ่งก็จะได้เป็นแรงลักษณะแบบนี้ ถูกไหม ต้องตั้งฉากด้วยนะ ตามชื่อของมัน ลืมอะไรไปหนึ่งอัน มีมวลต้องมีน้ำหนัก เวกเตอร์ของน้ำหนัก จากใจกลางของวัตถุ พุ่งลงมาทะลุผ่านลงไปที่ด้านล่าง ตัวนี้คือ เอ็ม จี มีแรงอะไรอีกไหม เช็คสิ W เรียบร้อย T แรงตึงไม่มี F แรงเสียดทาน ไม่ได้พูดถึง และก็ N สุดท้ายแรงปฏิกิริยาตั้งฉากเรียบร้อย เป็นอันว่าเช็คแรงครบเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องการหาคือตัว N เอ๊ะพี่ ตัว N อยู่ตามแนวดิ่งแบบนี้อยู่แนวเดียวกันกับ เอ็ม จี แต่การเคลื่อนที่ของเราเขาให้ความเร่งมาตามแนวพื้นเอียง เอาไง แตก N ไปหา A หรือแตก A มาหา N ในเมื่อ W หรือคือ เอ็ม จี อยู่แนวเดียวกันกับตัว N อยู่แล้ว มีสองแรงอยู่แนวเดียวกัน สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การแตก N หรือ เอ็ม จี ดูดีๆนะ ไม่แตกแรง N หรือ เอ็ม จี ให้เราเลือกแตกตัว A แทน การแตกเวกเตอร์ เราก็สร้างแกนฉากก่อนถูกไหม แกน x แกน y ซึ่งเป็นแกนฉาก แกน x แกน y พี่กำลังจะแตกเวกเตอร์ความเร่งจ้า แตกเวกเตอร์ความเร่ง เอ๊ะ ยังไง มุมอยู่ตรงไหน มองสามเหลี่ยมตัวนี้ ตัว z เราอยู่ตรงนี้ถูกไหม นี่คือมุมแย้ง มุมแย้ง เพราะฉะนั้น สามสิบ องศาของมุมที่พื้นเอียง จะเป็นมุมแย้งกับด้านบนตรงนี้ เพราะฉะนั้นมุม สามสิบ ที่ขึ้นไปเป็นตัวช่วยในการแตกตัว A อยู่ที่ตรงนี้ แตก A แล้วเราจะได้ A ออกมาเป็นสองส่วน ซึ่งก็คือ เอ วาย ความเร่งในแนวแกน y กับ เอ เอ็กซ์ ความเร่งในแนวแกน x ตอนนี้เป้าหมายเราอยู่ตรงไหน อยู่แนวดิ่งนี้ถูกไหม n กับ mg เพราะฉะนั้น a ที่เราจะใช้ก็คือตัว ay เห็นไหม มา มาแตกเวกเตอร์กันก่อน ay ค่ามันขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ ay เท่ากับ a sin เซตา a sin สามสิบ ทับมุมเป็น cos ห่างมุมเป็นไซน์อย่าลืม เพราะฉะนั้น a คือสาม sin สามสิบ เศษหนึ่งส่วนสอง ได้เศษสามส่วนสอง เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง พี่ลูกตาลขอเก็บไว้ก่อน แล้วเราจะหาตัว n จากไหน กฎนิวตันข้อที่สอง มาจ้า ซิกมา fy เท่ากับ ma วัตถุมีการเคลื่อนที่ตามแนวดิ่งในแนวแกน y ด้วยค่าความเร่งเป็นค่า ay นะตอนนี้ ay ของเรามีทิศทางพุ่งลง เพราะฉะนั้นแรงที่เป็นแรงฉุด ซึ่งจะต้องเป็นตัวตั้งในซิกมา F ก็คือตัว mg n สวนทางก็เลยได้เป็น mg ลบ n เท่ากับ ma เสร็จเรา นี่ตัว n คือสิ่งที่เราต้องการแทนค่าจ้า m สี่สิบ g สิบ อ่า พี่โน้ตไว้ก่อน ตรงนี้ไม่ได้กำหนดค่า g มา แต่ค่า g โดยทั่วไปที่เราใช้กันคือ สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ลบ n เท่ากับ m สี่สิบ a คือสามอุ๊ a คือสามส่วนสอง อย่าลืม สามส่วนสอง นะ เราใช้ ay ขออนุญาตใส่เป็นสีส้ม เก็บไว้ สามส่วนสอง เกือบไปแล้วไล่ล่ะ พี่ลูกตาล อ่า จัดการตัวเลขก็เสร็จแล้ว สอง ตัด สี่สิบ ได้สอง ตรงนี้ได้เป็น สี่ร้อย ลบ n มีค่าเท่ากับ หกสิบ ย้ายข้างสลับ สี่ร้อย อยู่ที่เดิม หกสิบ ย้ายไปลบ n ก็ย้ายมาสลับฝั่งนี้ จะได้ออกมาเป็นบวกไหม n เท่ากับ สี่ร้อย ลบ หกสิบ ได้เป็น สามร้อยสี่สิบ เมตร อุ นิวตัน แน่ n ได้เป็น สามร้อยสี่สิบ นิวตัน สรุปคำตอบเราคือ n เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ n N ตัวแรกคือแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก N ตัวที่สองคือหน่วยของนิวตัน ไม่สับสนนะ อ่ะ สรุปคำตอบให้อาจารย์นิดนึง นั่นคือ ค่าที่อ่านได้จากตาชั่ง ค่าที่อ่านได้จากตาชั่ง ก็คือน้ำหนักของชายคนนี้นี่แหละ เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ นิวตัน เสร็จ เห็นไหม โจทย์ข้อนี้มันน่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันไม่ยาก สำหรับใครที่สนใจสาระฟิสิกส์เพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ physics เดอะเบรน สำหรับวันนี้พี่ลูกตาลลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย